สวัสดีครับผม Mr.ZAZAKA วันนี้วันหยุดเรามาดูแลบำรุงรักษารถยนต์กันนะครับ ครับโดยปกติเราก็จะเปิดล็อกรถกันด้วยรีโมทรถยนต์กันอยู่แล้วใช่ไหมครับ คราวนี้ผมมีความจำเป็นจะต้องล็อกรถด้วยกุญแจแต่ไม่สามารถล็อกได้เนื่องจากกุญแจฝืดมากจนไขไม่ได้ ครับ ผลิตภัณฑ์หล่อลื่นนะครับวันนี้จะขอเลือกใช้เป็นสเปรย์หล่อลื่น ตัวนี้นะครับ ครับงั้นเราจะมาหล่อลื่น กุญแจกันนะครับ ครับ การหล่อลื่นเราจะหล่อลื่นด้วยสเปรย์อเนกประสงค์นะครับฉีดเข้าไปในบริเวณรูกุญแจ เล็กน้อย ครับผม แล้วทำความสะอาด ต่อมาก็ใช้กุญแจไขนะครับ เพื่อเป็นการหล่อลื่นข้างใน ต่อมาใช้สเปรย์ฉีดซ้ำเข้าไปข้างในอีกสักเล็กน้อย ครับตอนนี้จะเห็นว่ามีน้ำมันหล่อลื่นไหลออกมาก็พยายามเช็ดทำความสะอาดนะครับ ใช้สเปรย์ฉีดเข้าไปในช่องกุญแจนะครับเล็กน้อย จะเห็นว่ามีน้ำมันไหลออกมานะครับ ให้ทำความสะอาด ครับผม เสร็จแล้วใช้กุญแจไข เพื่อเป็นการหล่อลื่นภายใน ครับ เสร็จแล้วทำความสะอาดอีกครั้งให้สะอาดนะครับ ต่อไปเป็นขั้นตอนการหล่อลื่นกุญแจสตาร์ท หล่อลื่นนะครับเข้าไปในช่องกุญแจสตาร์ทเล็กน้อย เสร็จแล้วทำความสะอาด ให้ทำการไขกุญแจเพื่อเป็นการหล่อลื่นภายใน เสร็จแล้วให้ทำการหล่อลื่นซ้ำอีกครั้ง หล่อลื่นเพียงเล็กน้อย ต่อไปทำความสะอาดนะครับ เท่านี้ก็ เสร็จแล้วครับการหล่อลื่นกุญแจรถยนต์ ทำความสะอาดภายในเล็กน้อย กุญแจมาไขเพื่อเป็นการหล่อลื่นภายใน ทำความสะอาดและหล่อลื่นซ้ำอีกครั้ง ครับ เสร็จแล้วครับ หากท่านชอบโปรดกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปต่อไปของผมนะครับ